รอแรหลับแล้วใหลหลง สุดาทิ้งองค์แนบแน่นตายตาม จันสุดาเทวีตกหลุมรักพระลอ ทั้งที่รู้ว่ารักนี้จะนำไปสู่ความตาย เพราะทั้งสองฝ่ายคือศัตรูกัน แต่เธอก็ยังเลือกจะรักและเลือกจะตายเคียงข้างเขา แม่หญิงจันสุดาเทวีไม่ใช่แค่หญิงสาวที่ตายเพราะรัก เธอคือนิยามของความรักที่กล้า กล้ายืนข้างคนที่เธอรักแม้โลกจะห้าม เธอไม่ได้ตายเพราะอ่อนแอ แต่เพราะเธอเชื่อว่า การมีชีวิตโดยไร้เขา มันก็เหมือนไม่มีชีวิตเลย วันนี้ถ้าเธอเคยรู้สึกว่า ความรักของเธอไม่เป็นที่เข้าใจ ขอให้รู้ไว้ว่าเธอไม่ได้อ่อนแอ แต่เธอกล้าพอที่จะรักด้วยหัวใจทั้งหมดของตัวเอง และความรักแบบนั้นมีคุณค่ายิ่งกว่าคำอนุมัติจากใครในโลก